ตอนนี้เราก็คือไม่มีคู่
ตอนนี้ไม่มีคู่ค่ะ
นิดนึงไงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
มันยังไงคะตัดสินใจยังไงเออ
อ๋อ <laughs> อ่ะจริงจังแล้วนะ
จริงจัง
โอเค ก็ตัดสินใจโดยการคุยกันค่ะ ตกลงร่วมกันนะคะ คือจริงๆแล้วจะบอกว่าเป็นการคุยกันครั้งแรกเลยด้วยซ้ำถึงแบบเรื่องความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่อะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่าคือจริงๆแล้วขออนุญาตแก้ข่าวนิดนึงว่าก่อนหน้านี้ที่มีข่าวระหองระแหงอันนั้นไม่มีอะไรนะคะ อันนั้นคือจริงๆจริงๆความสัมพันธ์ดีมาโดยตลอดค่ะ
ตอนคู่รักมาเท่ใช่ไหมคะ
ตอนคู่รักมาเท่ไง
ไม่ใช่คู่เราแน่นอน
ไม่ใช่คู่เรา แต่ว่าถามว่าจริง ๆ แล้วเป็นประเด็นที่บอกว่า unfollow อันนั้นไหมคือจริง ๆ ต้องบอกว่าคือตัวส่วนตัวเชียร์เนี่ยเชียร์อาจจะไม่ใช่คนที่เขาเรียกว่า commit status ทางการ follow กันอะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่ได้ follow เขาทาง Instagram แต่แรกอยู่แล้ว แต่จริงๆเรา connect ทาง Facebook ทางอื่นอะไรแบบเนี้ยแต่ว่ามันไม่รู้ไปเป็นประเด็นว่าเรา unfollow ได้ยังไง แต่ต้องบอกว่าจริงๆ ตอนนั้นมันไม่ได้มีอะไรนะคะ ความสัมพันธ์ยังดีมากๆ
ไม่งั้นถามใน part ของเชียร์มันเริ่มอะไรเกิดขึ้นถึงต้องยุติความสัมพันธ์
คือเชียร์ว่ามันถึงจุดหนึ่งที่ เหมือนคล้ายๆ คนเราต้องตรวจสุขภาพอะว่าเออเราคิดว่าเรายังแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ต้องตรวจสุขภาพว่าเอ้ยจริงๆ ข้างในเราโอเคไหมอย่างเงี้ยค่ะเช่นกันคือวันนี้เชียร์รู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่มันเดินทางมาแบบ 4 ปีกว่าเกือบ 5 ปีนะคะ มันจะต้องไป อีก step หนึ่งละ ทีเนี้ยมันก็ต้องตรวจสุขภาพของความสัมพันธ์นี้เช่นกันว่าเอ้ยเรายังโอเคกันอยู่หรือเปล่า เราโอเคกันจริงๆไหมอะไรแบบเนี้ยค่ะ มันเป็นเรื่องของคนสองคนจริงๆ
จริงๆพอตรวจสุขภาพแล้วโรคแทรกซ้อนมันเกิดอะไร
<laughs>
เลิศ เวลาเหรอ
ขอบคุณที่ทำให้ไม่เครียด <laughs> คือมันก็อาจจะมีเชื่อว่ามีทุกคู่แหละ คือความพอดีไม่พอดีแบบนี้ค่ะ แล้วก็มันก็ค่อนข้างที่จะเจอว่าจริง ๆ แล้วมันมีบางจุดที่เราเคยจะก้าวข้ามผ่านมาในความไม่พอดีบางอย่าง แต่ว่าณวันนี้บางสิ่งที่เราเลือกที่จะใช้คำว่าปรับตัวมาแล้วแล้วกันค่ะ ปรับตัวมาแล้ว แต่ว่าพอเรารู้สึกว่าการปรับมาแล้วในบางอย่างเนี่ย พอมันยังไม่พอดีกันจริงๆเนี่ยมันเหมือนมันเป็นจุดเล็ก ๆ ที่มันค่อยๆสะสมมากกว่า เพราะว่าต้องใช้คำว่าจริง ๆ แล้วเชียร์กับบิ๊กเอง ไม่ใช่คู่ที่มีอะไรแบบทะเลาะจุกจิกอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลยค่ะ
จริงๆมันเกิด
คนเริ่มพูดก่อนคือเราใช่ไหม
คือเชียร์คนเริ่มพูดก่อนคือเชียร์แต่ว่ามันเป็นการชวนคุยนะคะ มันเป็นการชวนคุยว่า เอ้ยเรามาดูกันหน่อยไหมว่าตอนนี้เราเป็นยังไงบ้างอะไรแบบนี้
ได้ต่อเวลาให้กันไหม
ในระหว่าง
อะไรนะคะ
ได้ต่อเวลาให้กันไหมคะหลังจากคุยหรือว่ามันชึบวันนั้นเลย
คือจริงๆแล้วมันเชื่อมตั้งแต่วันนั้นเลย คือแต่ว่ามันเป็นการตกลงร่วมกันนะคะต้องใช้คำว่าเราคุยแล้วเราตัดสินใจร่วมกัน
แล้วเขาเข้าใจเหรอว่ามันชื่อทีเดียวเลย
คือมันเป็นการตกลงร่วมกันเลยอะค่ะว่าเราจะยังไงกันต่อดีแบบเนี้ยแล้วเราก็โอเคคือมันคำตอบที่เราไฟเอาทั้งคู่มันคือการ step back เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม
ไม่งั้นพี่ขออนุญาตถามในระหว่างการที่เยียวยาเราได้มีการเติมยาให้กันไหมหมายถึงว่ายาใจหรือว่ารักษากันอะไรตรงนี้มั้ยมีขุดรอย
อ่ะ หมายถึงในระหว่างที่ผ่านมา
ในระหว่างที่รู้ว่ามันมีเรื่องแทรกซ้อนตรงนี้ขึ้นมา
อ๋อ ค่ะ คือจริงๆต้องบอกว่าในระหว่างที่ผ่านมาอย่างที่เชียร์บอกค่ะคือมันไม่ได้มีปัญหาอะไรที่แบบ กระทบกระทั่งกันชัดเจนอะไรแบบนี้ค่ะคือมันเหมือนความสัมพันธ์เนี่ย มันดำเนินมาเรื่อยๆมาตลอดแต่มันจะมีบางอย่างที่พอเราอาจจะมีสิ่งที่ต้องโฟกัสกันทั้งคู่อะค่ะบางอย่างเราก็ไม่อยากจะเอาไปเป็นความหนักใจหยุ่มหยิมให้อีกฝ่ายหรือบางทีเชียร์เชื่อว่า บางอย่างเขาก็ไม่อยากจะให้เรารู้สึกไม่สบายใจอะไรอย่างเงี้ยพอบางข้อเราไม่ได้คุยกันแล้วมันเก็บไว้กับเราทั้งคู่อะค่ะมันเลยเกิดคำว่าเอ้ยจากคำว่าไม่เป็นไรอะจริงๆแล้วมันเป็นอะไรนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ย
คือเรียกว่าเป้าหมายชีวิตมันไม่ตรงกันหรอ ในอนาคต
มันก็ไม่ได้เชิงนะคะเพราะว่าคือจริงๆ
ค่ะ
เป้าหมายที่เชียร์บอกเนี่ยคือเราเคยมองชีวิตคู่ด้วยกันอยู่แล้วแต่แค่ว่าวันนี้พอความสัมพันธ์ที่มันเดินมาเนี่ย มันเหมือนพอเรามองย้อนกลับไป บางจุดเนี่ยพอมันไม่ได้ผ่านการพูดออกไปอะแล้วมันเก็บไว้อะเหมือนรู้ตัวอีกทีอะความสัมพันธ์มันลดลง
คือต่างคนต่างเจ็บเหรอครับที่เชียร์เลือก
ในความรู้สึก ก็ด้วยอะค่ะก็ด้วยแต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องที่มีอะไรรุนแรงเลยนะคะคือต้องบอกว่ามันเป็นด้วยความเข้าใจของเราทั้งคู่จริง
วันนั้นที่คุยกันได้เคลียร์ใจแบบอะไรที่รู้สึกค้างๆได้คุยกันเยอะ
ๆ ก็ได้คุยอะค่ะก็ได้คุยเพราะว่าคือต้องบอกว่าเรามาจากการเป็นเพื่อนกันมาก่อนทีเนี้ยคือการคุยกันในครั้งนี้คือเชียร์ก็บอกเขาว่าแบบเฮ้ยเชียร์คุยด้วยความรักนะเรายังรักกันอยู่ดีแต่แค่ว่าวันนี้ถ้าความรักเนี้ย มันเดินไปในแบบชีวิตคู่ในอีกแบบหนึ่งไม่ได้อะมันก็อาจจะต้องกลับมารักกันแบบเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่จริงๆจริงๆเขาเสียใจไหมเพราะว่าเราเป็นถ้าพูดตามหลักคือเราเป็นคนบอก
บอกต่อ
เลิก คนที่บอกคนที่บอกเลิกเขาก็ต้องเสียใจ
จริงๆ <laughs> จริงๆไม่ใช่ใครบอกเลิกใครอะค่ะคือเหมือนพอคุยกันหยิบทุกอย่างมาถกกันแล้วมัน เป็นคำมันเป็นสิ่งที่เราตกลงด้วยกันอย่างนั้นมากกว่า
ได้
อย่างเงี้ยค่ะ
follow up ความรู้สึกเขาไหมคะว่าหรือว่ายังคุยกันไหมแบบหลังจากที่จบ
ยังคุยกันค่ะคือเรายังคุยกันแบบเหมือนมีความเป็นเพื่อนเต็มที่มากๆเลยแล้วก็เชียร์ยังบอกเขาอยู่เลยว่า วันนี้คือเหมือนเชียร์รักเขาไปแล้วอะแล้วก็ ยังไงเขาก็เป็นคนที่เชียร์รักอยู่ดีแต่แค่ว่ามันไม่ได้เป็นในรูปแบบที่เราเดินกันมาแค่นั้นเองนะคะ
เออมันเป็นเรื่องการแต่งงาน
อะไรนะคะ อันนั้นไม่ใช่ประเด็นหลักค่ะอันนั้นไม่ใช่ประเด็นหลักคือมันเป็นประเด็นที่เรา aware มากกว่าเรา aware ว่าเอ้ยถ้าเรายังไม่ได้ตรวจสุขภาพเหมือน check up กันว่าความสัมพันธ์เรามันโอเคกันไหมจริงๆแล้วถ้ามันขยับ เป็นอีก step หนึ่งของชีวิตล่ะแล้วถ้ามันมีปัญหาในตอนนั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเลยเป็นที่มาของการชวนคุยในครั้งนี้ค่ะ
ไม่งั้นเชียร์พี่ขอถามอย่างวิธีตอนที่ตรวจสุขภาพอ่ะมันมีวิธีช่วยกันรักษาไหมอ่ะ ช่วยกันเยียวยากันว่าพยายามที่จะแบบประคับประคองกันเพื่อที่จะมีเป้าไปถึงเป้าหมายเดียวกันการแต่งงาน
ก็จริงๆแล้วถามว่า อาจจะมีบางคู่ที่เป็นอย่างนั้นก็ได้ค่ะแต่ว่ามันกลายเป็นว่าคู่เรากลายเป็นเห็นคำตอบตรงกันเป็นเรื่องของการกลับมาเป็นเพื่อนกันมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าถ้ายื้อต่อไปมันจะ เป็นเพื่อนกันไม่ได้แล้วหมายถึงว่าถ้า
อ๋อโอ้สำหรับเชียร์คิดว่ามันคงไม่มีอะไรมาทำลายสิ่งดีๆสิ่งหวังดีของเราทั้งคู่อยู่แล้วค่ะ
ด้วยความที่เราเป็นผู้หญิงที่อยากจะมีชีวิตอีก step หนึ่งแล้วหรือเปล่าครับพี่เชียร์ครับมันเลย
ค่ะ อ๋อ
แต่เขาอะยังนิ่งๆ
อ๋อไม่ใช่ประเด็นนี้เลยค่ะไม่ใช่ประเด็นนี้เพราะว่าคือสำหรับเรื่องของการรีบแต่งงานไม่ใช่เรื่องของเขาเรียกว่าไม่ใช่เป้าหมายของเชียร์ตั้งแต่แรกอยู่แล้วเพราะว่าหนึ่งคือเราเคยคุยกันด้วยซ้ำว่าเอ้ยเราคงไม่ได้อยากมีลูกนะอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเราอาจจะมี ระยะเวลาของเรื่องอื่นมาจำกัดอ่ะอันเนี้ย น่าจะเป็นข้อบีบบังคับของเรื่องไทม์ไลน์แต่ว่าจริงๆเราไม่ได้มีอะไรมาเป็นข้อนั้นนะคะ
เหลายคนลุ้นตอน moment วันเกิดที่เราไปร่วมวันเกิดของพี่บิ๊กด้วยเออตอนนั้นคือ คนก็เริ่มยิ้มกันแล้วว่าเอ้ยอาจจะแบบข่าวลือกระแสข่าวลือหรือเปล่าอะไรใดๆวันเกิดที่
โมเมนต์วันเกิดเดี๋ยวนะ
วันเกิดที่ผ่านมาที่
ไม่มีลูกวันเกิดพี่บิ๊กที่ผ่านมา
อ๋อคืออ่ะโอเคคืออย่างที่บอกค่ะจริงๆแล้วมันอาจจะเคยมีกระแสว่าเรามีปัญหากันนะคะแต่ว่าในความเป็นจริงคือเชียร์กับบิ๊กไม่ได้เคยมีปัญหาอะไรเรื่องความรักอย่างนั้นนะคะแล้วก็คือมันเราเป็นคู่ที่แบบใช้คำว่ามันเรียบง่ายแล้วกันมันเรียบง่ายเพราะว่า อาจจะไม่ได้ลงรูปคู่บ่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยจะไม่ใช่แต่ว่าคือในความเป็นจริงมันก็เรามองชีวิตความเป็นจริงกันอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ย้อนกลับไปวันที่จะเริ่มคุยกับพี่เชียร์มันยากไหมเพราะเราก็ดูดีเออ
ยากมากค่ะยากมาก
เออ
ยากมากสำหรับเชียร์ยากมาก ยากมากเลย
แล้วตอนนั้นที่มันคุยมันต้องเขาเรียกต้องตั้งธงไว้ว่ายังไงว่า
อะไรที่ เออ
มันต้องคุยแล้วเพื่ออะไรต้องก้าวต่อไป
จริงๆคุยจริงๆต้องการจะคุยเพื่อที่จะเหมือนมองหาวิธีการปรับ ในการแก้ปัญหาค่ะใช่
อ๋อไม่ได้คุยเพื่อที่จะยุติ
ไม่ใช่เรื่องของการคุยเพื่อจะยุติค่ะ
แต่สุดท้าย
แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันกลายเป็น เราเลือกคำตอบเรื่องที่จะยุติกัน
อย่างวันนั้นดูแข็งแรงมากเชียร์มันมีโหมดของความเสียใจไหมเรานึกภาพไม่ออกตอนที่พี่เชียร์เล่ามา
อ่ะผู้หญิงคนนี้ร้องไห้เป็นไหม
เออ
โอ้ย
<laughs>
คือจริงๆแล้วถามว่าเชียร์ เสียดายอยู่แล้วแหละความสัมพันธ์ที่เราตั้งใจเดินมามันเป็นความสัมพันธ์ที่เราก็มองว่าอยากให้มันไปนานๆนะคะแต่ว่าถามว่าเสียใจไหมก็คงไม่ใช้คำว่าเสียใจแล้วกันเพราะว่ายังไงวันนี้เราก็ยังรักเขาอยู่ดีเขาก็ยังรักและหวังดีกับเราอยู่ดีแต่แค่ว่ามันเป็นเพื่อนกันเท่านั้นเอง
แสดงว่าการที่รักเหมือนเดิมแล้วมันจะมีวันกลับมา มองเป้าหมายเดียวกันใหม่ไหม
ถ้าพูดตรงๆอันนั้นมันตอบไม่ได้จริงๆค่ะเพราะว่าเหมือนถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่เชียร์เคยมีโอกาสพูดถึงเฮ้ยเรามองชีวิตคู่ไหมเรามองนะแต่เชียร์ก็จะเคยห้อยท้ายไว้ด้วยซ้ำว่ามองก็จริงแต่ว่าอะไรไม่แน่นอนหรืออะไรมันจะเปลี่ยนแปลงก็ให้เป็นเรื่องของอนาคตอย่างเงี้ยค่ะณวันนี้ก็เช่นกันคือ มันอาจจะชัดเจนว่าเราเลือกที่จะเป็นเพื่อนกันจริง
แต่เรียกว่าเป็นเรื่องของคนสองคนเนาะเชียร์มันไม่ได้มีใครไม่ได้มีปัญหาไม่ได้
ๆค่ะ ไม่ได้มี
มีใดๆ
ใช่
กันเลย
ใช่ใช่ค่ะแต่คือทั้งนี้ทั้งนั้นคือวันนี้มันชัดเจนแหละว่าเรายุติความสัมพันธ์ในการเป็นแฟนกัน
เชียร์รู้สึกไงหลายคนตกใจกับคู่เราเพราะถ้าหลายคนรู้สึกว่าทุกคนเตรียมจะไปงาน
ค่ะ <chuckles>
มันดูเข้ากันมากมัน
แต่งเราแล้วแต่อยู่ดีก็
อืม
ดูน่ารัก
คือ 4 ปีก็คือปิด
ใช่
จบ
ก็ จริงๆจริงๆก็อยากไม่ใช้คำว่าจริงๆไม่ค่อยชินกับการพูดเรื่องความสัมพันธ์ผ่านสื่อเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าวันนี้เชียร์อาจจะจำเป็นต้องพูดเพราะว่าคือไม่อย่างนั้นคือคนที่รักและหวังดีกับเราเนี่ยกับเราทั้งคู่นะคะก็จะแบบเอ้ยเมื่อจะแต่งเมื่อไหร่จะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือก็เหมือนเพื่อให้มันชัดเจนด้วย
เพื่อไม่ให้มีคำถามต่อไป
แล้วก็ไม่ให้มีคำถามไปถึงเขาไม่ให้มีคำถามมาถึงเราอะไรแบบเนี้ยค่ะใช่
ม้าเราล่ะม้าเราอะ
ตอนนี้ดีตอนนี้
ม้าเราอะ
<chuckles> ก็
เขาว่ายังไงบ้าง
ทุกคนก็แล้วแต่ความการตัดสินใจของเราอยู่แล้วแหละทั้งฝั่งครอบครัวเชียร์ครอบครัวของทางบิ๊กด้วยอะนะคะก็แล้วแต่เราอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆก็อย่างที่บอกว่าเชียร์ไม่ได้พูดอะไรเพราะมันจริงๆมันตั้งแต่ตุลาแล้วด้วยซ้ำเรื่องนี้มันคุยกันตั้งแต่ตุลาแล้ว
ก็คือ แต่ 3 เดือนมันก็ใช้เวลาเยียวยาตัวเราเอง
แต่ว่ามันเป็นด้วยความเข้าใจกันจริงๆอะค่ะเชียร์ถึงบอกว่ามันเป็น เหมือนสถานการณ์ที่ดีในการคุยกันครั้งนี้ด้วยซ้ำ
ตอนนี้แข็งแรงแล้วก็ move on แล้ว
เชียร์เชื่อว่าเราทั้งคู่ต่างแข็งแรงกันอยู่แล้วแหละเราก็แค่เหมือนเก็บเป็นเส้นทางดีๆที่เราเดินทางกันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันไม่ได้หายไปอะไรเงี้ย
ไม่งั้นต่อไปอนาคตความรักกับคำว่าคู่ชีวิตของเชียร์วางเป้าหมายยังไงบ้าง
อืม อืม ก็ ตอนนี้ก็คงจะอยู่กับตัวเองก่อนแล้วกันอยู่กับตัวเองก่อนทำงานในสิ่งที่มีและเชียร์เชื่อว่าเขาก็คงจะมีเป้าหมายที่ดีกับชีวิตเขาเหมือนกันเพราะว่ายังไง เราก็อยู่ในช่วงแบบวัยที่ยุ่งกันทั้งคู่นั่นแหละค่ะคือส่วนตัวเชียร์ในธุรกิจเองหรือในแบบสิ่งที่จะทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็ มีธงที่ค่อนข้างชัดเจนอยู่ละอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะต้อง ช่วงนี้ก็ดูแลเรื่องงานดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าเชียร์ก็ยังให้ความสำคัญกับคำว่าคู่ชีวิตอยู่ในอนาคตถ้าจะต้องมีความรัก
ก็ถ้าจะมีหรือไม่มีมันไม่ใช่สิ่งที่เราเคยคาดหวังเลยอะค่ะคือมีก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าไม่มีก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้เช่นกันอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับแฟนๆที่ยังค้างคาว่าสาเหตุที่แท้จริงมันคืออะไรอย่างเงี้ยพี่เชียร์อยากจะชัดเจนกับแฟนๆยังไงบ้าง
อืมค่ะ เชียร์ว่ามันคงเป็นเรื่องราวของคนสองคนที่อาจจะไม่ได้มีความพอดีกัน เป็นจิ๊กซอว์ที่อาจจะไม่ได้พอดีกันแค่นั้นเองค่ะแต่ว่าก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะเพราะว่าคือมันไม่ได้มีอะไรไม่ดีเลยในการใช้คำว่าเลิกลาแต่ว่าเราก็ยังคงไว้ซึ่งความเป็นเพื่อนที่ดีมากๆต่อกันนะคะ
ไม่งั้นคำถามที่จะถาม return ไหมถ้ามันต้องมีโอกาส คำถามแบบเกิดทันไงเชียร์เกิดทัน
คุณไมค์ช่องไหนนะคะดิฉันจะดึงจุก <laughs> อะไร
basic basic เราเกิดทันในยุคนั้น เราจะ return ไหมถ้ามันมีโอกาสหรือว่ายังไงมันมีโอกาสนั้นไหม
เจอหลายคนลุ้นอยู่
หลายคนลุ้น <laughs> เอาเป็นว่าในวันนี้คือก็อยากให้เคารพการตัดสินใจของเราทั้งคู่นะคะส่วนอนาคตมันเป็นเรื่องของอนาคต
ลุ้นเลยลุ้นแทน
เสียงเชียร์ล่ะเสียงคนที่เชียร์เรา
จริงๆ <laughs> เสียงเชียร์ทิฆัมพรตอนนี้ดังที่สุดอยู่
แต่ยังเจอหน้ากันได้
เจอหน้ากันได้ก็จริงๆแล้วยังมีทริปที่ไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันอยู่เลยก็มีความเป็นเพื่อนกันจริงๆค่ะมีความเป็นเพื่อนกันจริงๆ
ไอ้ถ่ายในยูทูบเนี่ยคือเป็นการบ่งบอกทุกอย่างใช่ไหม
ว่าเป็น
ที่พอมีข่าวว่าเราสองคนยุติแล้วก็หยุ
เก็บทำ
ก็ชี้แจงทุกอย่าง
ก็จริงๆมันมีความหมายซ้อนความหมายอะค่ะคือที่ยักษ์เอ้ยมันก็เป็นรายการที่เราจริงๆไม่ได้ตั้งใจจะทำนะแต่มันเป็นเหมือนบันทึกความทรงจำในการเดินทางของเราอะค่ะวันนี้คือมันไม่ได้จบแค่ซีซั่นมันไม่ได้จบแค่ EP อะแต่เหมือนแบบโอเคไอการเดินทางของคำว่าที่ยักษ์เอ้ยเนี่ยในชีวิตจริงมันก็หยุดการเดินทางจริง
มันยังมีเขาเดินทางไปด้วยไหม
ๆฮะ
ใน YouTube อ่ะ
ไม่มีแล้ว ใน YouTube ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว
ชีวิตจริงหยุดคอนเทนต์ก็หยุดด้วย
ก็อย่างที่บอก
ก็จบซีซั่น
จริงๆมันเหมือนมันเป็นบันทึกการเดินทางของเรามากกว่าค่ะเป็นบันทึกการเดินทางฉะนั้นแล้ววันนี้มันก็แค่ จบตรงนั้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า ก็ดู YouTube ใช้ได้ต่อนะคะไม่ได้ปิดช่อง <laughs> ไม่ได้ปิดช่องนะคะ
ขึ้นรายการใหม่ขึ้นรายการใหม่
เปิดซีซั่นใหม่
<laughs> เออนะคะ
โอเคขอบคุณพี่เชียร์
โอเคขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ